หน่อบักใหญ่เลยจ้า
ปักเนี่ย ไผ่ป่าอยู่แล้ว เสียงคมๆ
เด้
หน่อปักหน่อยละ
หน่อบักใหญ่ ติ๊กแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนำจ้ะ มาเด้อมาเด้อพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้านี่ แกงหน่อไม้ที่เราหามา
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้พาพี่น้องเข้ามาหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเรียกร้องมาหลายเยอะขึ้นฮอดหน่อไม้แล้วเป็นแนวใด พาแต่ลงน้ำพาลงทุ่งนาหลายมาลุยแบบนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
แม่นเข้ามาบ่เคก็เอื้นสาวติ๊กยังไงนี่เจอของดีพี่น้อง
นี่พี่น้องเห็นว่าเหลืองๆนะ
เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งขมิ้น
เห็ดผึ้งขมิ้น
ดิอู้ดอกบักใหญ่เลยกำลังตูมๆโอ้คอยย่าง
นี่ไง เป็นมัก อากาศแบบนี้เด้อเห็ดผึ้งเหลืองนี่
อะดิ
เห็นในแห่งหน่อไม้สะเดาะหรือข้าวมาเบิ่ง
เอาโอเค
ไปได้ไปได้ เลยนะ
ดึงเลย
ดี เบิ่งดอกฮะ
เหลืองอลามเลยพอ
ข้างใน ข้างใน โอ้โอ้ สิบังๆเล็กหน่อยนะเด้อ
หมวกแล้วบังชึบ
นี่ดิ
แรงปุ๊บก็ออกปั๊บ
สองดอก
เอามันมาใกล้ๆดูขอรูปสวยๆดูนี่ดี เห็ดผึ้งขมิ้นหน้าแรง
หาเพิ่งเข้ามาดอกเจอสองดอกมันก็ถือว่าอันนี้อยู่นะ
บนนี้เลยเนาะมา
หาเรื่อย
โอเคเยื่อแนงหน่อไม้แบบนี้พอ
ๆนั่นแหละ
หรือไปเอาฝั่งพุ่น หรือฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้แหละเมื่อกี้ที่เอาฝั่งนี้แหละฝั่งนู้นน่ะเข้ายาก
ใส่ปะ เสียว
มันมีอีกบอกในกอนี่
เสียวน้ำ ไผ่ป่าจากโกนี่ ติ๊กมาหาไผ่ป่ากับไผ่กระสะมันอยู่คู่กัน
อันนี้
เด็
เอาไปเลย
แหนงเล็กแหกหมาน ใส่กระม่องเลย
ได้แค่มันกับหน่อไม้เอ้ยกับ
เอามีดมานำปอกไปเลยบัดเลยถ้าว่ามันยาวแหงอะ
เอาใส่ เดินหาเรื่อยๆหาเพิ่งเข้ามาเนี่ยใส่ยังไม่ได้เอ็ดอย่างอยู่
พายปอกเคนเลยกระม่องค่ะ <laughs>
เจอเลยกอเล็กแบบนี้
กอเล็กกอเล็ก แหนงนึ่งอันนี้ก็ มันแตกตรงที่เฮาฮักอะไรเนาะ
ใช่
มันแตกใหม่ปรุงใหม่
เหมือนพอดี พอดีทุบ
หนึ่งพี่น้องบักใหญ่เลย
มันใหญ่
หนึ่งหรือสอง นี่อีกแหนงนึงแหนงน้อย เดี๋ยวสติ๊กสิแต่งเลยมันยาวได้สะ
หายเลย
ก็นี้เจอหนึ่งโน ยังเห็นปะ ไผ่ป่าไผ่ป่า ยังบ่ได้ไปไผ่กระสะเลย หอมบักใหญ่เลยจ้า
ปักไง ไผ่ป่านี่แล้ว
ของแซ่บยามแรงคิดว่าหน้านี่สิเจอหน่อไม้หน้าแรงแบบนี้ไผ่ป่า
ไผ่ป่าธรรมชาติ
สับเลยจ้า
เสียงคมๆ
มาเบิ่งนอกมาเบิ่งนอก
ปาด
หมุนอีกทาง โอ้ยสวยมาก มีจักนอกบอกเคนก้อนนี่ ถมนี่เด้อถมนี่เด้อมันมีร่องรอยคนซับอยู่เนี่ยเดี๋ยวเนาะโอ้บัง
ซับเสีย
มาออกมาแบบนี้ สะออนหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
อ่อนจะอ่อน
หน่อบักใหญ่เลย
งามขนาด
ไปเบิ่งกอนนี้ทุกทางนี้แบบนี้ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ นะ โอ้ได้ไผ่ป่าล้วนๆเลย เต็มกระมองเลยแต่งน้ำได้นี่
ของแซ่บ แซ่บของแซ่บ
บอกคิดเอิญว่าเจอหน่อนึ่งทางนี้ นี่แหละ ธรรมชาติบ้านเฮาอยากกินหยังก็หาอ้าวแต่ละมื้อ
นี่เด้
โอ้หน่อสวยอยู่จ้าหน่อเด้อนี่บ่แม่นแหนงแต่มันเป็นหน่อยาม
หน่อเด้ หน่อน้อย
แล้งมันเลยหน่อน้อย
หน่อน้อย
หักเอาพอหรือเสียม เด้โอ้ย
โดนเห็น
ตัวอะไรมาเห็น นี่เด้บอกเคน
โอเคกำลังโดน
คนเอาแล้วบ่นี่โอ้ยเพิ่นเอาแล้วบอกเคนเอ้ยนี่เด้มีหอยหักเลยนี่เด้ นี่สติ๊กเบิ่งจากลำนี่นะแต่ว่าเพิ่นกำลังแตกแหนงจ้ะถ้ามีหอยหักแล้วมันก็สิแตกแหนงหรือป่งใหม่ขึ้นมาให้เฮาได้กินอีกคือเก่า
ใช่
ยิ่งหักยิ่งแตกหน่อไม้หนาแรงเพิ่นว่าบอกเคนว่าเห็นหน่อ
นั่นดิ
ใส่หน่อโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลาขึ้นไปอยู่ข้างบนสิ
นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาหักหรือ ซับก็ได้เด้อเอาที่เจ้าของถนัด
มันแตกอีก
แม่น ดิ หักแบบนี้เลยเดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกตาม ข้อตามลำให้เราได้กินแหนงอีกเนาะ บวกก็มันสูงแล้วแหละเราก็ต้องหักยาวๆแบบนี้ ทางพุ่นเดมีเนี่ย
ไม่เห็นเลย
กอพุ่นเด ไผ่ป่าไผ่ป่า ก็นี่เด ยังไม่ได้เข้าไผ่กระสะเลยเอาทอดแต่ไผ่ป่านี่ก็ พอแกงพอกินแล้ว มีหน่อไหมจ๊ะ พี่น้องส่องซอยสติ๊กหน่อยเด้อ บ่เห็น มันแตกเป็นใบหมดแล้วมันแก่หมดแล้ว มีไหมจ๊ะ
มันมีหอยเอามันก็บ่ออกเลยเนาะ
แม่นถ้าบ่มีหอยหักหอยหามันก็บ่ออกได้ หน่อไม้หนาแรงมันมักให้คนมาหักมันบ่อยๆหามันบ่อยๆมาขุดมากลนมาง่ายมาอย่างแบบนี้ค่ะออกดีดีตัว
<laughs> แตกที่ดี
ถ้าแบบว่าบ่มีร่องรอยการหักการหาเลยนี่มันก็บ่ออกเด้อ
มันบ่ออก
มุ่งหน้าไปทางพุ่นบัดนี้ พี่น้อง FC ย่องบ่าวเคนได้นี่ เอ็ดเป็นเบิร์ดบ่าวเคนเคยอีสานเอ็ดเป็นเบิร์ดเก่งเบิร์ดสุอย่างแล้วสอนก็เป็นเอ็ดหยังก็เป็นพี่น้องย่อง บ่าวเคนสิบ้ายอบ่ <laughs> คนมั่นเนาะ มาอยู่จุดใดเขาก็ต้องเป็นแหละเนาะบ่าวเคนเนาะ
คนมันอยู่ใส่ก็ลำบากคือเพิ่นว่าหั่นบ่
บ่ ลำบากแน่สะ
คนข้านอยู่ใส่ก็สบาย
เออลำบากแน่
<laughs> บ่
ลำบากแต่มีความสุขว่าสิแล
<laughs> ม่วน
ม้วน ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราเอ็ดนะมันม่วนเราก็สิมีความสุขกับมันจ้าแต่ถ้าเรามองว่าโอ้ยลำบากอีหลีหาอยู่หากิน
อยู่หากินมันม่วนนะ
หาปูหาปลาหาน้ำมุงหน่อไม้นี่โอ้ยลำบากเราก็สิลำบาก มันก็อยู่ที่มุมมองของเราทั้งเบิดทั้งมวลก็ได้
เมื่อก่อน
แม่นบ่
แม่เมื่อก่อนมีเฮ็ดผึ้งอยู่
มึงดู ก่อนเราบ่เคยพลาดได้แต่เก่า เราเคยได้ตลอดได้
หนู กำลังแตกแหนงเขาจะเอาแล้วพอ
ตัวนี้คือสูงแล้ว ไผ่เอาแล้ว
เขาจะครับ
เนาะ อ้อมไปทางพุทธบัดนี้
เป็นสูงกับพวกกำลังแตกแหนงได้นั่น
แม่น
เห็ดผึ้งเหลืองบ่ออกนะบ่โอ้โหหอยเขาเจ้าหักขนาดแต่ก่อนนี่บ่มีคนมานี่ หอยหักรุ่นเดียวกันเต็มเลย
เฮาบ่ได้มาดิสะเฮามาบ่เคยฮอด
มาบ่เคยฮอด
แม่นตะกี้เฮาเอาหน่อนึงอยู่นี่สีม่วงแป๊ดอยู่นี่ หลังจากนั้น
สีเทาๆนะมันโตนะแม่นหมดเลย
มันคือหน่อสูงเนาะ
สูง
เบิดก็เจ้าเอาแล้วไป หาต่อเฮาก็ได้ มาไผ่กระสะมีแต่หอยเพิ่นหาก่อนแล้วจ้ะ ดีแต่เพิ่นยังบ่ไปไผ่ป่าเฮาแต่เหลือให้บ่เคนได้ซับหน่อนึงไปดิ หาถ่าสติ๊กเนี่ย สิได้เบิ่ง อึ๊บ เด้ โอ้สติ๊กซูมก็เด้อ
เด็ดขนาด
เด็ดขนาดเลยจนแนมบ่เห็นหน่อไม้อึ๊บอึ๊บซูมก็ซูมก็ นี่ เอาซับบัดนี้ หน่องามขนาดเลยจ้ะ อยู่หั่นละ มันใกล้โพดเพราะสติ๊กซูม เออเด็ สวยสวยเก็บไปยานางจ้ะบัดนี้
ไข่กระ
โอเคเข้าไปส่งเบิ่งกอนี่เผื่อได้เพิ่มอีก มีไหมบอกเคน
บ่มีคนมาฮักมาถางมัน
มีคนฮักมันก็บ่แตกเนาะ ใบยานางกะอยู่กับป่าหน่อไม้เฮานี่ล่ะ ถามว่าอยู่บ้านมีไหมมี แต่ขึ้นงอไปเก็บ ลงไปเก็บ เอาผ่านแล้วเราก็เก็บเอาเลย นี่ดิ รูดเอาแบบนี้ แต่ว่าใบบ่ค่อยหลายเนาะ มันหล่นบ่โอเค
มันเกิดใหม่หลายๆใบบด ต่อหลายด้วย
น้ำท่วมบ่เครือมันก็คือสานกันอยู่ มันยังบ่แตกบ่
ยังบ่แตกไม่ได้ มันไปตายได้แต่ทำไมหาก็เริ่มแตก
เลยนี่ดิ
นี่ดิโตมัน
เก็บได้เลยจ้ะ ได้กินลาบเทาเนาะบอกเห็นเนาะ หาหน่อไม้แล้วก็คิดอยากเมนูต่างๆนานา ไปหาใส่ละเทา
จากไปหาใส่เท่า
ตลาด แต่ถ้าเป็นไปได้ก็หาเอง เฮาสิอุ่นใจบางเทื่อจักเพิ่นเอามาแต่ใส่เถา ขายค่ะซื้อกินคือเก่า บ่จักหว่องไปหาได้นะคลองบ่เห็นเลย คลองที่เคยเอา ต้องเป็นห้วยใหญ่เนาะ
โอ้ย อันนี้ตัวนี้มันขึ้นหรือยังถอน
ยังสติ๊กสังเกตอยู่เมื่อกี้ตอนข้ามสะพาน เด้ได้เต็มกำละนะ
เล็กมอง
ไปเมื่อบัดนี้เมื่อแกง เพียเอาไม้ออกบัดนี้ อันนี้โอเค เห็ดสองดอกพอดีมาแกงใส่กัน แกงกองเปลือกเลยเด้อ ดีได้แกงนึง แกงเติบอยู่ได้เนาะ ทุกแกง
นี่ก็ พอดีเลยเหงียงก็ได้
แกงกินสวย ไปหาเศร้า แกงกินสวย
ลมขนาดเนาะมัน
ลมแต่เศร้าเลยเนาะ มือขาวๆอ่อนๆไผ่ป่ายามนี้แซ่บแซ่บมันอ่อนนะบ่เคนเนาะ
มันอ่อน
ไผ่หยังก็แซ่บยามนี้ บางพื้นที่หากินบ่ได้แล้วเด้อ
<laughs>
มันบ่ออกให้กินแล้วเด้อ
มันบ่ออก เราพอได้กินเรื่อยๆ
ไปหายามใดก็บ่เคยผิดหวัง
ถ้า ก็ใดซุมใดคนฮักคนหาได้หลายแฮ่งหลาย ออกอยู่เรื่อยๆบ่หน่อกันหนิง แต่ถ้าว่าบ่มีคนเข้าหาเลยก็บ่ออกเดะ
แม่นจักมันเป็นหยังเนาะ
มันเป็นหยัง
ยิ่งหักยิ่งแตก
ตัดแต่งมันแตกอย่างนี้
อ่อนแฮงซูน หักเปาะโลด นะ แต่ละแหนง
ลมหนาวมาอีกแล้ว
ฤดูหนาวเนาะแต่บ่ถึงกับหนาวกระจังกระเจียวดอก
บ่ได้หนาวเหมือนทุกปี
บ่ได้หนาวกระเดี้ยกระโด แค่รู้ว่าหนาว กำลังดี ได้จัก หรือได้ซับหน่อนึ่งนี่หน่อนี้
อือฮึ
ที่เหลือก็ทุบ โอ้โอ้
หน่อบักใหญ่เนาะ
หน่อบักใหญ่ พี่เด็ อยากหยังก็หากินตามลงทุ่งลงท่าบ้านเฮาถ้าบ่ค้านพอได้กินนะบ่เคนเนาะ
พอได้กินบ่อึดของกิน
พี่น้องอย่าอิจฉาเฮาเด้อ
อือฮึ
มันไปซื้ออยู่ทางนี้บ่มีบ่อนให้หาพุ่นน่ะ บ้านสติ๊กอย่างก็พอได้กินอีหลีได้อยากปูปลานาเหนียวกบ หน่อมงหน่อไม้เห็ดหอนยามมันเนาะ
งานพอได้กิน
ว่าแต่อย่าค้านถ้าค้านหั่นเลยตลาดหรือว่าถ้าซื้อได้อยู่ แต่ถ้ามันไปหาพอได้กิน อยากหยังก็ได้ ยกเว้นแต่บ่อยากอยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่ไปตลาดแบบนั้นนะ ตลาดกับของนับมือพี่น้องเอ้ยเงินพันไปตลาดสติ๊กแต่ว่าเอ็ดเงินเหี้ยซั่นดอก ได้ของมาน้อยเดียวของมือนี่
แพง
ของแพงขึ้นทุกอย่างเลยโอ้ยตกใจบางทีเคยซื้ออันนี้ถ้าราคานี้ไปรอบนี้มันก็ขึ้นถุงมือเคยซื้อคู่ละ10 บาทอะยี่บาทนี้มันขึ้นเท่าตัวเลยแหมมันบ่ได้ขึ้นแบบ จาก10มาเป็น15บ่ ตะกี้ซื้อถุงมือใส่เนี่ยฮะคู่ละ10 บาท ไปซื้อมือน่ะคู่ละยี่พะนะ ยี่ห้อเดิมอันเดิมหั่นแหละเนาะ
เหมือนเดิม
ครีมเคิมทาหน้าเคยซื้อซอง15 บาทนี้25 บาทนี้เอ้ามันคือบ่ขึ้นมา20ซั่นดอกมันก็ขึ้น25ซั่นดอกมันโดดแบบนี้เลยเด้
10 บาทเลย
ขึ้น10 บาทเลย ทุกอย่างเลยโอ้ บ่ขึ้นแต่ข้าวเฮานี่ล่ะ ถูกอยู่นี่ล่ะ เกษตรถูก นะโอเคสติ๊กซอยกันปอกก่อนปอกแล้วสติ๊กสิเอาไปแกงบัดนี้ค่อยมาแซ่บนำกันเนาะ ปอกหน่อไม้ซอยแม่แล้วเลยสติ๊กก็ทำการแกง บ่าวเคนก็ไปตัดหญ้าจ้ะ แกงแล้วแล้วค่อยเอิ้นบ่าวเคนมากินข้าว น่าจะหิวแล้วจ้ะตอนนี้หันสายเติบแล้ว9 โมง10 โมงกว่าเลย10 โมงเลย ลมขนาดข้างนอก ติ๊กแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนำจ้ะ นะ โอ้ย เห็ด ขมิ้นเหลืองของเฮาก็ใส่ลงไปแล้วจ้ะ2 ดอกแกงใส่ปลานำเด้อจังนัว แกงสุกเรียบร้อยแล้วมาขั้นตอนสุดท้าย
ใส่ผักขา หรือผักเน่า ผักเน่า หอมๆอันนี้
ปิดแก๊สเลยแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งเมนู
กินขนาดเลย
เทสก่อน
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วน้ำมันเดือดแล้ว ไข่เจียว ต้นหอม โรยต้นหอมลงไปในไข่ ไข่แดงแดงน่ากินมากเลยไข่ซื้อรอบนี้
สด
แดงแบบโอ้ยสีสวยมาก อ่ะเดี๋ยวสติ๊กขอตัวเจียวไข่เรามาแซ่บน้ำกันเนาะจ้าหิวข้าวแล้ว
ข้าวดำๆมีไข่
มาเด้อมาเด้อพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้านี่ แกงหน่อไม้ที่เราหามา ไข่เจียว แล้วก็ ด้วงทอด
หนอน
เหมือน
<laughs> หนอนไหมมามา
จ้า
<laughs> นอนใหม่ก็มี
ได้ลูก
เห็ดเพาะเหรอ
ไม่เพราะ
แกงเห็ดเปราะ
แกงหน่อไม้มื้อค่ะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ได้เห็ด ผึ่งน้ำสองดอกอยู่ในนี้แหละวันนี้กินข้าวหลงจ้า
ข้าวสวย
กินข้าวสวยแล้ว10 โมงแล้วเนาะ
ข้าวสวยฮะต้องใช้ช้อนกลาง
อืม
ช้อนกลางอร่อยมาก
<laughs> แม่แบบ
น้องบอกให้ใช้ช้อนกลางด้วยนี่เดี๋ยวใช้เลยเด้อ
ใช้ตาเขาปะ
นะ
ใช้ผิดวิธี
ใช้ช้อนกลางเนาะ
ไข่แดง
เนาะ
สีส้มแป๊ดเลย
เป็นไง
ข้าวสวยใหม่ ข้าวใหม่
เหนียวเหนียวจังหน่อย
ข้าวสวยเพราะว่า10 โมงแล้ว
<laughs> ข้าวเจ้าใหม่ สีเละๆจังหน่อยแต่มันหอม มันต้อง
ข้าวต้ม
ทำข้าวต้ม ข้าวกลางปีเนาะมันถึงแซ่บเนาะเราจะ
แมน ต้องรอจนกลางปีก่อน
หอมมะลิ หอมมะลิต้องรอกลางปี
เนาะ
เสียงลม
ต้องหนัก
เหมือนลูกเข้ากล้องเนี้ย แต่ลมฮะ
ลม
อือหือ
ย้อนแสงอยู่กับอันดาเขาดำดำแท้พอ
หมา ลูกกันแหละ
สีเสือหรือเปล่า
ถือเสื้อหาทุกคน
ใส่สีชมพูเชียว
เป็นยายพึ่งเลยใส่เสื้อตัวนี้
นอนนอน
นอนไหมนอนไหมย่าท้องอยู่
กินทุกวันแต่ก็ไม่หมดสักที
ยังหมดอยู่
ชอบ น้ำมันก็หางอ่อน
อืม
โอ้
พอดีแซ่บ
ผักขา
ไม่นะเอื้อนผักเน่า
นะ
ผักเน่า
บ้านเราเอิ้นผักเนา
ผักเน่า
ผักเนาหมากเพชร
อืม
หายไปดี
ชม เนาะ
เอาผักอื่น
ดีปี
ผักขาหรือเปล่าเออ บ้านเขาจะอม
ชะอม
ชะอม
ผักขาบ้านเขา
บ้านแม่เหรอ
เอามา
อีสานเรียกผักขาหนองคาย
ผักขาผักขาทางอื่น
ทางหนองคายบน
กรอบนั่นทำไม
อุดร
บางแหน่งกับแกงเป็นแหน่งบทุบเลย
<laughs> ไปป่า แซ่บ ไผ่กระซ่าบ่ทันเลย เข้าก็ได้มีแต่หอยเพิ่นเอาไปแล้วเนาะ ไวฮะ
เปลือกกองเอเล่
กองอีเล่ วันอาทิตย์นำบ่หาแนวกิน หาแนวกินซุ่มกัน
แซ่บ
นัว
เมนูวันหยุดอยากกินอย่างกับข้าวป่า อยากกินแกงหน่อไม้อยากกินแกงปูแกงปลาเจียวปลาป่นปลาก็ได้
หาไว้หมดแล้วตู้เย็น
มีครบหมดแล้ว
อ่ะบอกเคนเฮาก็ลาพี่น้องสำนี้เราจะพาไปหาพามานั่งกินแซ่บๆใน อากาศก็หนาวอยู่ได้เนาะ
หนาวลม
ลม
หนาวลม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแด่เด้อครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า